ครับ สวัสดีครับ ผมชายแดนเทียนะครับ อยู่ที่ตลาดนัด Chatuchak playground นะฮะ อย่างเช่นพวกครกโบราณ อันนี้เขาใช้งานจริงนะฮะ อย่างเช่นตำพวกขนมจีน สมัยก่อนจะใช้พวกนี้ ก็มีต่อไม้ แล้วก็แบบล้อตัน สามารถไปเสริมขาเหล็กขึ้นมาเป็นโต๊ะกลางก็ได้ แล้วก็มีวงกบไม้สัก แล้วก็ครกเล็กๆ อย่างเงี้ยก็น่ารัก จะมีหลากหลายแบบ มีหลายทรงเลย ส่วนมากไม้พวกนี้จะเป็นไม้ประดู่ ไม้เนื้อแข็งนะฮะ ถ้าพูดถึงพวกนี้ก็เป็นลังข้าวหมูนะฮะ เมื่อก่อนเราไปใส่ข้าวหมู แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว มาประดับในบ้านมากกว่า อันนี้ก็เป็นไม้สัก อายุพวกนี้ไม่ต่ำกว่า 40 ปีนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เขาเอามาดัดแปลงหมดแล้ว เป็นพวกเครื่องประดับในบ้านมากกว่า ของพวกนี้ส่วนมากมาจากทางเหนือพี่ เชียงใหม่ อย่างเช่นพวกครกพวกนี้จะไปดัดแปลงได้หลายแบบ ไปทำเป็นโต๊ะกลางก็ได้ ตัดกระจกใส่ หรือไปปลูกต้นไม้ แล้วก็ไปจัดสวนต่างๆ ได้หลายแบบครับ ที่ขายดีสุดเหรอฮะ ก็มีครกเก่า คือไปประดับในบ้าน ปลูกต้นไม้แบบมาอยู่ในร่มอะไรประมาณนั้น เฟอร์นิเจอร์จะมีอย่างเช่นพวกเก้าอี้ไม้สัก แล้วก็กวักข้าวพวกนี้ของโบราณ แล้วก็มีลังข้าวหมูเป็นไม้สักเหมือนกันครับ อันนี้ก็ขายดี ถามว่าผุง่ายไหม มันก็ผุง่ายอยู่ครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานานหลายสิบปีนั่นกว่าจะผุอะไรประมาณนั้น ถ้ามีวิธีดูแลรักษาก็ไม่ยาก พยายามอย่าให้โดนน้ำบ่อยแค่นั้นเอง โดนน้ำได้บ้างเล็กน้อย ไม่ได้เยอะครับ สมมุติว่า 5 ปี แต่ว่าไม่เคยโดนน้ำเท่าไหร่ มันจะได้เป็น 10 ปีหรือว่า 20 ปีก็ว่าได้ ถ้ามีลูกค้าสนใจสินค้าโบราณของเก่าพวกนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 084 909 7188 ก็ชื่อคุณปุ้ยฮะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ